นี่นะคะ เฮาสิมาแกงหน่อไม้กันค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ไก่กันนะคะพี่น้อง สาวอุดรสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าอาหารกล่องหนึ่งนี่สาวอุดรสิปรุงจั่งใดนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ พริกแกงแดงของเฮานะคะ ช้อนปลายแหลม ลงไปค่ะ เห็นปะคะ เฮากะรอให้กะทิเพิ่นนั่น แตกมันค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ พอกะทิเฮาแตกมันแบบนี้แล้วนะคะ สาวอุดรก็สิใส่ไก่ลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไก่ของเฮานะคะ เฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮาก็รอให้เพิ่นนั่น เพิ่นสุกพอห่ำๆแล้วเฮาก็สิปรุงรสนะคะ ใช้เวลาบ่โดนค่ะ อาหารกล่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เราก็ปล่อยไว้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เฮากะ เดี๋ยวเฮามาปรุงเลยค่ะ นี่ค่ะซีอิ๊วขาวนะคะพี่น้องคะ แล้วเฮากะสิใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เห็นไหมคะ กะทิแตกมันไก่ของเฮากะสุกเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ รับรองค่ะ สุกมันค่ะ สุกมันนะคะ ผักอันนี้สิมีอยู่3อันนะคะพี่น้องคะ สิมีหน่อไม้ แล้วก็อัน แครอทนะคะ กับอันหมากแข้งค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะพอได้แบบนี้สุกแบบนี้แล้วนะคะเราก็ใส่หมักแข้งลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตบท้ายด้วยอัน โหระพาค่ะ เห็นไหมคะเราก็สิได้อาหารกล่องหนึ่ง โดยประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะ เปเวอร์ค่ะ นี่ค่ะ อาหารหนึ่งกล่องของเรานะคะพี่น้องคะ สาวดอนให้เบิ้งค่ะ นี่ค่ะ อาหารหนึ่งกล่องของเรานะคะพี่น้องคะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ สาวอุดรเฮ็ดแนวกินหลายก้อนนี่ค่ะเพราะว่าสาวอุดรเปลี่ยนกล่องอยาก อาหารอยากหลายค่ะ ต่อด้วย ผัดหมี่เหลืองนะคะพี่น้องคะ นี่เพิ่นเอาเนื้อนะคะหมี่เหลืองเนื้อค่ะ หยอดน้ำลงไปเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เพื่อเนื้อของเราจะได้สุกเร็วขึ้นค่ะ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ เนื้อเขาสุกแล้วนะคะ เขาก็สิใส่ เส้นเหลืองลงไปค่ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำซอสของเฮาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ผักลงไปนะคะพี่น้องคะ พอ เนื้อกับอัน เส้นสุกโอเคแล้วค่ะเพราะว่า ไม่ได้ผัดโดนค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ผัดเส้นที่สวยงามค่ะ ท้ายสุดเราก็ใส่หอมลงไปค่ะพี่น้อง เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมค่ะพี่น้องคะ ผัดเส้นเหลืองของเฮ้าค่ะ อันนี้ เด็กนะคะ เด็กค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ ผัดไก่กันนะคะพี่น้องคะ ผัดไก่น้ำมันหอยกันค่ะ ไก่ผัดน้ำมันหอยตบท้ายนะคะพี่น้องคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียม พริกค่ะ ถ้ามีพริกแบบนี้เราไม่ต้องบอกว่าของเด็กนะคะ คือผู้ใหญ่ค่ะ ใส่ไก่ของเราลงไปเลยนะคะพี่น้องคะ นะคะ ตามด้วยน้ำค่ะพี่น้องคะ นะคะ แล้วเราก็ปรุงนะคะพี่น้องคะเราก็สิมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะพี่น้องคะ ผักก็สิมีแครอท ปาปริก้า แล้วกันหน่อไม้นะคะพี่น้อง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ กะหล่ำค่ะพี่น้องคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมมาลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็สิมีบรอกโคลีคือกันนะคะพี่น้องคะ สาวอุดรเสียมาใส่สุดท้ายค่ะ ก็ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงราดนะคะ ราดข้างๆกระทะให้เพิ่นมีกลิ่นหอมค่ะ โหระพาและบล็อกใส่ลงไปนะคะ พร้อมกันได้ค่ะ นะคะ เดือดได้ที่สุกได้ที่แล้วเราก็ใส่ โหระพากับบรอกโคลีลงไปค่ะพี่น้อง นะคะ เรียบร้อยค่ะ เบเวอร์ค่ะ ก็ได้อาหารมาอีกหนึ่งกล่องแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ก็ตักไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ อาหารอีกหนึ่งกล่องหนึ่งที่ของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับตะไคร้ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอุดรนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ